ครั้งหนึ่งเราเคยถูกเรียกว่าราชานรก โลกใต้ดินทั้งหมดน้อมรับคำสั่งจากเรา อำนาจของโลกใต้ดินครึ่งหนึ่งอยู่ในกำมือของเรา ชีวิตของเราหลุดออกมาได้ก็หลังจากได้พบกับซิงฉุน ไม่มีใครในตระกูลนี้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา และฉันก็ไม่อยากมีส่วนร่วมอะไรกับตระกูลหลินนักหรอก แต่เมื่อพวกแต่เมื่อพวกมันกล้ามารังแกเมียของฉัน จางฉวน นี่นายพูดอะไรออกไปเนี่ย ซิงฉุน ถ้าเธอทำสำเร็จ เธอก็จะได้รับการยอมรับจากท่านหญิงไม่ใช่หรอ ที่จางฉวนพูดมาก็ถูกนะ ถ้าย่ามองเราเป็นหลานที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์มาตลอด งั้นเราก็จะแสดงให้ท่านย่าเห็นว่าเราก็มีดีไม่แพ้ใครเหมือนกัน ท่านย่าคะ ขอหนูได้คุยกับทางโจกรุ๊ปเรื่องการร่วมงานกันเถอะค่ะ เธอน่ะเหรอ เธอคิดว่าตัวเองเป็นใครกันเนี่ย เธอคิดว่าจะต่อรองกับ ซี อี โอ ของโจกรุ๊ปได้งั้นเหรอ หลินชิงสุนเธอจะทำตัวเองขายหน้าเอาเปล่าๆนะ ไม่ใช่ว่าฉันดูถูกเธอหรอกนะ แต่อยากให้เธอ แต่อย่างเธอจะทำอะไรได้ แค่เรื่องบริษัทนะเธอยังไม่รู้อะไรเลย งั้นเอาอย่างนี้ ฉันจะให้เธอลองเป็นคนเจรจากันนะ ชิงสุน นี่ท่านย่าครับ มันเสี่ยงเกินไปนะครับ ตอนนี้พวกเรามีโอกาสต่อรองไม่มาก ต่อให้ใช้มันให้ดีที่สุด เราไม่ปล่อยให้เธอทำหรอก เธอมีแต่จะไปรบกวน จริงสิ อ่า ถ้าเมียของผมทำไม่สำเร็จ พวกเราจะขอยอมยอมสละสิทธิ์การสืบทอดสมบัติของตระกูลหลินเองครับ ฮ่าฮ่า ไอ้หน้าโง่ แกพลาดจนได้สินะ หลินชิงสุน เธอโอเคตามที่สามีเธอพูดหรือเปล่า ถ้าการเจรจาล้มเหลว พวกเธอจะไม่มีสิทธิ์รับรับสิทธิ์ในการทรัพย์สินของฉัน ตระกูลหลินอีกต่อไป ตกลงตามนั้น นี่จางฉวนพูดไร้สาระสิ ซิงสุน ในเมื่อสามีของเธอตกลงตามนั้น ฉันก็ขอให้เธอเจรจาต่อรองให้ดีที่สุดก็แล้วกัน แต่ถ้าไม่สำเร็จก็อย่ามาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน จางฉวน นี่นายทำอะไรลงไปเนี่ย ท่านหญิงรอดูแล้วกันนะครับ เมียจ๋าไปกันเถอะ ดูนั่นสิ ผู้ชายคนนี้เป็นตัวถ่วงในชีวิตของเธอจริงๆ ใช้อะไรคิด ถ้าพลาดขึ้นมา ต่อให้เธอกลับมาขอร้องเหมือนเด็กๆ ก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว การเจรจาร่วมงานกับโจวกรุ๊ปน่ะ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าจางฉวนนี่นี่ เราไม่รู้จะทำยังไงกับมันจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้เจอเธอมาหลายปีแล้วนะ เธอยังดูแข็งแรงดีอยู่เลย พี่กูลมพัดอะไร ลมพัดอะไรให้พี่มาที่นี่ละเนี่ย นี่มันมีอะไรเหรอคะ เครื่องปั้นดินเผาจากสมัยราชวงศ์ฉิงไม่ใช่เหรอ พี่กู ฉันคิดว่าพี่ดูผิดแล้วล่ะ นี่มันก็แค่ขยะจากหลานเขยของฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ขยะงั้นเหรอ น้องเจ้า อย่ามาดูถูกสายตาอันแหลมคมของพี่สิ ของโบราณแบบนี้พี่ดูออก ถ้าเทียบกับของขวัญอื่นๆในงานชิ้นอื่นๆต่างหาก ต้องเรียกว่าขยะ